เป็นอะไรครับ เป็นอาคม เป็นอะไรนะครับ เป็นอาคม เป็นทเวภาวะได้ไหมครับ จะเป็นได้ไงถ้าคือทเวภาวะแสดงว่าต้องมีท่าสองตัว นะซ้อนกันเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นของที่ลงมาใหม่ ของที่ลงมาก็เรียกอะไรครับ อาคมเป็นอาเทศได้ไหมครับ ไม่ได้อาเทศนี่หมายถึงยังไงครับ แปลงหมายถึงว่าแทนที่ ถ้าไม่ได้แทนที่อะไรเลยถ้าลงมาเฉยๆเพราะฉะนั้น ในที่นี้จึงเรียกว่า อาคม แล้วก็ไม่ใช่ปัจจัยด้วยนะครับเป็นอักษรอาคม ควาจิเอวะอิทะ นะครับแปลบรรทัดนี้ต่อนะครับ อารัมภาเพราะ สูตร แปลอารัมภาแปลว่าสูตรก็ได้ สุดพระสูตรอโตนิจันติว่าอโตนิจัง พระสูตรว่าอโตนิจัง นะครับ อาเอตังกวจิเทวิทะ ความเป็นอาเป็นเอ ความเป็นอาเป็นเอ ในนปุงสกลิงนี้ พึงทราบว่ามีได้ บ้างเล็กน้อย พึงทราบว่ามีได้บ้างเล็กน้อย หรือในพึงทราบว่ามีในบางแห่งเท่านั้น มีในบางแห่งเท่านั้น ก็ คือโยนังนินปุงสเกหิกับอโตนิจัง ลองเทียบสูตรนี้ดูสองสูตรสิครับ โยนัง นินปุงสเกหิ ก็เป็นสูตรที่แปลงโยวิภัตเป็นอะไรครับ เป็นนี้เหมือนกันอโตนิจังก็แปลงอะไรนะครับ โยเป็นนี้เหมือนกัน ซ้ำกันไหมครับ ซ้ำกัน ทำไมต้องใส่อโตนิจังเข้ามาอีก คือการที่อาจารย์ท่าน ทำอะไรแสดงอาการพิลึกพิลึกออกมานะครับนั่นหมายความว่าท่านมีนัยยะ มีนัยยะให้เราคิดไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าใส่เข้ามาโดยไม่ดูอะไร เพราะฉะนั้นการที่ท่าน ใช้สูตรซ้ำกันปุ๊บเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไร ที่พิเศษ นะครับ คือโย แปลงโยนะโยวิภัตเป็นนิ แปลงด้วยสูตรเดียวก็ได้นะครับอย่างนี้ แปลงด้วยสูตรเดียวก็ได้ RA นะฮะ RA ก็มีการแปลงด้วยสูตรสัพพโยนินามา A ซึ่งมันก็ระบุไว้โดย ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรพิเศษอยู่แล้ว นะครับคือสำเร็จได้เลย นะครับการแปลงโย โยเป็น R เป็น A นะครับ อันนี้หมายถึงว่าไม่พิเศษก็หมายถึงทั้งปุงลิงและปุงสกลิงก็ไม่ได้พิเศษอะไร แต่ว่า ไอ้ตรงที่มันซ้ำกันระหว่างโยนังนี้กับอโตนิจังเนี่ยนะครับ ทำให้รู้ว่าอโตนิจังใส่เข้ามานี่มา บอกว่าถ้าเป็นอาการัน นะครับ ต้องแปลงโยเป็นนิแน่นอน ไอ้คำว่าแน่นอนนั่นแหละรูป RA คือจิตตาก็ดี จิตเต ในทุติยาวิภัตติก็ดี มันพบเห็นน้อยมากในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งที่ในไวยากรณ์น้อยเขาตัดทิ้ง นะครับก็ตัดทิ้ง เพราะว่าวจิ เอวะเนี่ยแปลว่าอะไรครับ มีได้บ้างน้อยมากอิทะในนปุงสกลิงแต่ถ้าเป็น RA ในปุงลิงมีใช้มาก นะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่แจกนะครับมีใช้น้อยเราก็แจก นะครับ เป็นจิตตาแล้วก็จิตตานี้ เพราะฉะนั้นรูปจิตตากับจิตตานี้ รูปไหนมีใช้มากครับ จิตตานี้ นะครับเหตุผลก็คือสูตรอโตนิจัง ซ้ำกับสูตรโยนัง เพราะว่าคำว่าอโตนิจังนี่หมายถึงเป็นนิแน่นอนนะพอเป็นนิแน่นอนปุ๊บมันสื่อให้รู้ว่าอ๋อมันต้องคงรูปนี้ อยู่ นะครับความเป็น R เป็น A มันจะทำให้นี่หายไป พอนี่หายไปปุ๊บ นะครับมันก็จะไม่เป็นเอกลักษณ์ของนปุงสกลิง นะครับเพราะฉะนั้นสูตรการที่ท่านพยายาม อารัมภาจะแปลว่าเพราะการพยายามตั้งสูตรจะใช้คำพยายามด้วยก็ได้อารัมภาแปลว่าการพยายามก็ได้ อารัมโพวิริเยกัมเม อารัมโพวิริเยกัมเมอาทิกัมเมวิโกปเนปกติแล้วถ้าไม่ใช่ไวยากรณ์นี่เขาไม่ได้แปลว่าสูตรแต่คำทั่วไปเนี่ยเขาไม่กล้าแปลที่แปลว่าสูตรแปลว่าเพราะการปรารภ นู่นนะ แต่ในที่นี้อารัมภาก็เพราะสูตรได้เลยเพราะว่าอารัมภาก็แปลว่าสูตรได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอโตนิจจางที่บอกว่าเป็นนิแน่นอนนิแน่นอนหลังอะหลังอะนิแน่นอน เขาก็เลยเอาคำนี้มา แล้วก็ตัดจิตตาจิตเตออก แต่จริงๆแล้วจิตตาจิตเตนี่อาความเป็นอาเป็นเอมีใช้ไหมครับ มีแต่ว่าวจิ มีน้อย นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้คืออะไรนะครับ ยาปุเพโพธิสัตตนังก็คือคำว่ายาในคาถาว่ายาปุเพ นะโพธิสัตตานัง อันนี้ก็เหตุผลของคาถานี้ก็ คงพอจะเข้าใจเชื่อมโยงกับไวยากรณ์น้อยว่าเหตุผลทำไมจึงไม่มีจิตตาจิตเต รูปจิตตาจิตเตในนปุงสกลิงนะครับ อาลปเน ในอาลปนะคะโลโปคะโลปะก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับในอาลปนะก็เหมือนกันกับ ปุริสศัพท์ เหจิตตะ เหเป็นอะไรครับ เป็นอาลปนะ เขาเรียกว่า อาลปนะโชตกะ หรืออาลปนะนิบาต นะก็ใช้เหก็ได้ใช้โพก็ได้บางทีแต่ในตอนปุริสศัพท์เป็นโพปุริสะ พอจิตตะใช้เป็นเหจิตตะ นะครับจริงๆใช้โพจิตตะก็ได้เหจิตตะก็ได้ จิตตาจิตตานี้ อันนี้ก็ทำตัวรูปเหมือนปฐมาสนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เหจิตตาก็เหมือนว่าปุริสศัพท์โพปุริสะทุติยาอย่างในทุติยาวิภัตนิสสะ วิกัปเปเนกาโรวิกัปเปนะนะครับเอกาโรเป็นเอ ได้บ้างนะครับหมายถึงว่าอาเทศนี้เป็นเอบ้างในทุติยาวิภัต ก็หมายความว่าก็มันก็จะเชื่อมโยงกับตัวนี้ เชื่อมโยงว่าเป็นเอนี่ มีใช้น้อยในพระไตรปิฎก มีรูปว่าเอ รูปว่าจิตเตอย่างนี้ ก็เหมือนรูปจิตตามีใช้น้อย เพราะฉะนั้นจะใช้วิกัปเปนะได้บ้างไอ้วิกัปเปนะได้บ้างก็หมายถึงว่าวจินั่นแหละ ตัวอย่าง นะครับ จิตตังนี่ เป็น วิภัตติอะไรครับ ไม่ใช่สี่วิภัตติแล้วเป็นอะไรนะครับ เป็นอังทุติยาวิภัตติ เพราะฉะนั้นจิตตาลงอังก็ จิตตาลงอังก็ แยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นจิตตัง ไม่มีอะไรมากตัวนี้เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็เหมือนกับปุริอะไรครับ ปุริสัง เหมือนปุริเสเลยฮะ จิตเตเหมือนกับอะไรครับ จิตก็จิตเตในที่นี้แหละแปลงนี้เป็นเอด้วยสูตรอะไรครับ สัพพโยนีนะมาเอเพราะฉะนั้นทำตัวรูปเหมือนกับจิตตา ทำตัวรูปเหมือนจิตตา ในปัทมาโย เพียงแต่เปลี่ยนนิดเดียวเท่านั้นเองโยเป็นอะไรครับขอโทษนี้เป็น เอ ส่วนจิตตานี้ก็ธรรมดา นะครับ เอเสสังปุริสสัทเทนะสมัง รูปที่เหลือ สมัง เหมือน ปุริสสัทเทนะ ปุริสศัพท์เหมือนกับปุริสศัพท์เบื้องต้นก็แปลกลับไปก่อนนะครับแปลให้เห็นให้มองเห็นอายตนิบาตของวิภัตตินั้นๆนะเสสัง รูปังยกว่าอะไรเข้ามานะครับ เสสังรูปังรูปที่เหลือสมังเหมือนปุริสสัทเทนะ กับปุริสศัพท์ถ้าแปลเป็นไทยก็ที่เหลือเหมือนปุริสศัพท์ รูปที่เหลือเหมือนปุริสศัพท์ แสดงว่าตั้งแต่ตติยาวิภัตติไปสบายไหมครับ สบาย ได้ปุริสศัพท์แล้วจิตตานี่ไม่ต้องคิดอะไรมากจิตตาเพราะนั้นพิเศษแค่ปัทมาถึงทุติยาวิภัตติเท่านั้นเองในนปุงสกลิงที่เหลือเหมือนปุริสศัพท์ทุกประการ นะครับเอวะมัญญานิปิ ตัดบทว่าอะไรครับ เอวังอัญญานิ อาที่หน้าเราหยุดนะครับสงกรานต์ก็เลยเอาให้จบอาการัน อัญญานิปิ แม้ที่เหลือ ศัพท์อื่นๆแม้ที่เหลือก็พึงทราบ อย่างนี้ นะครับเอวังอัญญานิมันสัมพันธ์เนี่ยนะครับ อัญญานิ อิจจาทีนี้ก็หมายถึงว่า สัทธรูปานิก็ได้นะ สัทธรูปก็คือศัพท์ทั้งหลายที่เหลืออื่นๆเป็นต้นว่า ปุญญะปาปะ แล้วก็มาจิตโทตกะ จุดไว้สามจุดละ นะฮะพึงทราบว่าเหมือนกับจิตตะศัพท์นี้แหล เอวังเอวมัญญานิ เอวังอัญญานิปิ สัทธารูปานิ ศัพท์ทั้งหลาย แม้ศัพท์ทั้งหลายอื่นๆที่เหลือขอโทษแม้ศัพท์ทั้งหลายอื่นๆเช่น อิจาธิมาที่นี่ก่อนปุญญาปาปะเป็นต้น ก็พึงทราบว่า เหมือนกับจิตตศัพท์นี้แล ก็คือเขาเอาตัวสรูปะมาขั้นกลางมันก็เลยดูยากหน่อย เอวังอัญญานิปิแล้วก็มาอิจาทีนิ สัทธรูปานิ รูปะตัวนี้ไม่ใช่สัทธรูปสัทธรูปก็คือคำศัพท์นั่นแหละรูปะไม่มีความหมายอะไร เพียงแต่ให้มันเข้าลิงกับอัญญานิ หรือใช้ถ้าไม่ต้องการใช้สัทธรูปานิใช้วจนานิก็ได้ ง่ายกว่าเดี๋ยวนะครับเพราะฉะนั้นคำ ส่วนที่เหลือนี้ถือว่านักศึกษาไปหาคำแปลเอาเอง นะครับขอให้ ไปแปลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกข้อสอบเกิดว่าให้แปลโสตะแปลว่าอะไรครับ อะไรนะครับ หูโสตัง ซึ่งหู นะครับโสติงอ่ะ สิงโตใช่ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าถ้าออกมีสิทธิ์ออกนะครับคือให้นักศึกษาไปค้นคว้าเอาเพราะเราถือว่าหนังสือมีอยู่แล้ว นะฮะปุญญะแปลว่าอะไรครับทางที่ดีก็คือไปเขียนคำแปล ไปหาคำแปลเอาในปทรูปสิทธิมัญชรีก็ดีปทรูปสิทธิแปลอธิบายก็ดีแล้วก็เขียนใส่เราก็จะได้ศัพท์ ได้โวหารเพิ่มขึ้นนะครับเราไปดูนะครับ ศึกษาคำแต่ละคำอ๋อปุญญะปุญญะสิ่งที่เราเรียนมาเป็นลิงอะไรหรือครับในอภิธรรม เราเจอปุญญะปาปะเป็นลิงอะไรครับ ก็ทั้งหมดนี้คือนปุงหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นปุญญะปาปะเพราะฉะนั้นบุญและบาปเป็นเพศชายหรือเพศหญิงครับ เป็นนปุง นะครับอย่างนี้เป็นต้น รูปะเป็นลิงอะไรครับ เพราะฉะนั้นการได้คำศัพท์เหล่านี้ก็ช่วยให้เรา ได้ลิงเหมือนกันเพราะฉะนั้น ลิงนี่ถือว่ายาก เหมือนกันนะครับในการตัดสินว่าคำนี้เป็นลิงอะไรนอกจากเราจะ กำหนดจำได้ตามนี้แล้วมิฉะนั้นเราตัดสินเองไม่ได้นะ ลงท้ายด้วยชานะใครจะรู้ว่าชาญเป็นลิงอะไรใช่ไหมครับ ชาญเป็นลิงอะไรครับชาญ เป็นนปุงอ่ะถ้าเราท่องไม่ได้เราจะรู้ว่าชาญนางเป็นปุงหรือนปุงไหมครับ ไม่รู้รู้ไม่ได้เพราะมันลงท้ายด้วยอ่าเหมือนกันส่วนอิทธิลิงมันไม่มีแล้วก็ลงไม่ได้สีลังเป็นลิงอะไรครับนปุง เดี๋ยวนี้เป็นต้นสุขทุกข์เนี่ยคำที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ท่านเลือกมา เราใช้ในชีวิตอยู่แล้วนะครับนครเป็นอะไรครับ นปุงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ลิงปุ๊บเราแต่งประโยคได้ไหมครับ ยากเหมือนกันนะจะไปเป็นอายังนคโรได้ไหมครับ อายคโรอายังนคโรเมืองนี้นะปริปุณโญเต็มไปด้วย อสุจินาของที่สกปรก อย่างนี้นะครับอายังนคโรต้องเขียนเป็นอะไรครับ อายังนครังนะครับเขาไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่ได้เรียนอายังแต่จริงๆแล้วในนามเราเรียนมาแล้ว เพราะนั้นอายังใช้ได้ไหมครับ ใช้อะไรครับ อีทางนครัง นะอสุจินา ปริปุณัง เนี่ยนะครับก็ถือว่าจบแค่นี้นะครับ ไม่ใช่จบอาการันนะจบศัพท์แม่แบบอาการัน ศัพท์แม่แบบอาการัน นะครับ อีทางนครัง นครนี้เมืองนี้ปริปุณัง บทเต็ม อสุจีนาด้วยสิ่งสกปรก อย่างนี้นะครับอันนี้ก็อย่าไปคิดว่าพูดถึงกระทบอะไรๆก็คือแต่ง เราหัดพูดหัดเขียนถ้าเต็มไปด้วยของสะอาดแล้วก็ต้องบอกว่าอะไรครับ สุจินาปริปุณังอย่างนี้นะครับเวลาโฆษณาประชาสัมพันธ์เมืองกรุงเทพนะครับก็สุจินาปริปุณัง